ผมเอานี่ออกนะ
สร้างประเด็นไหม
ฮะ
ได้ข่าวว่าฉีกสัญญาช่องเจ็ด
อะไรล่ะ เดี๋ยวก็ตีตายเลย
เออเอามาพี่แอมเข้ามา
ฮะ
เออ
อะไรนะ
เปล่าไหมพี่เขาซูมเข้าสถานีกลาง เมื่อกี้แหละ
อ๋อ
สัญญาณเดียวกัน
อ๋ออ่ะพี่นี่เอง
ดังเลย
ดังเลย ผมก็ว่า เอ๊ะทำไมตรงนี้กล้องดี ครับ ครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนครับ ครับ
ครับมา
เป็นยังไงบ้างคะพี่แอมช่วงนี้เห็นว่า เป็นพ่อค้า
ช่วงนี้ก็นอนตีสองนะครับ ตื่นหกโมงเช้าทุกวันครับ
ทำอาชีพใหม่อะไรยังไง
คือคือทำทำอาชีพใหม่ก็เป็นพ่อค้าขายขนมปังนะครับ ที่สามารถเล่นละครได้นิดหน่อย ครับผมก็ก็ตอนนี้ก็มีธุรกิจใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นตอนนี้เป็นธุรกิจหลักเลย ผมขายขนมปังชื่อว่า White Bee ครับ ครับผม
เริ่มขายมานานยังคะ
เอ่อผมเริ่มขายมาวันนี้นะครับ เข้าสู่ วันที่ ยี่สิบ ครับ ยี่สิบ ครับหมายหมายถึงว่าก็ก็คือคือเพิ่งเริ่มมาเนี่ยยี่สิบ วัน ก็ก็พี่ๆให้การตอบรับดีมากๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุน แล้วก็เชื่อใจหมายถึงว่าเราใช้ของดีนะครับสำหรับคนเป็นเบาหวานกินได้มาทางนี้นะฮะสำหรับคนแพ้แป้งสาลีมาทางนี้ครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็มาทางนี้ได้เลย เพราะว่าสินค้าของผมเนี่ยคนซื้อไม่ได้กินคนกินไม่ได้ซื้อ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาซื้อไปให้คนที่คนรัก แล้วคนที่คนรักมันจะเป็นอาม่าอาเจกอาอึ้มทุกคนล้วนก็เป็นเบาหวานหมด แล้วพอได้กินของเราเข้าไปแล้วเขาก็แบบติดใจชอบแล้วก็มาซื้อซ้ำครับ
จุดเริ่มต้นของธุรกิจมาจากอะไร
จุดเริ่มต้นของธุรกิจก็คือผมไม่มีงานแสดงครับ อันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ผมเนี่ยคิดไอเนี้ยเมื่อตรุษจีนที่แล้ว ตอนที่กลับไปรวมญาติกัน แล้วก็นั่งคุยกันนะโก เอ๊ะโกเราเอาไงดีนะ มีอะไรทำแบบอะไรใหม่ ๆ ดีไหมอะไรเงี้ย ก็คิดตั้งแต่ตรุษจีนที่แล้ว แล้วก็เราก็พลิกแพลงสูตรมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะต้องหาสูตรที่อร่อยที่สุดแล้วคนกินแล้วแบบหอมทุกอย่างมันเข้าที่ เพราะว่าการทำขนมปังหรือเบเกอรี่เนี่ยมันทำยาก หมายถึงว่ามันต้องใช้เวลาในการรอกว่าทุกอย่างมันจะเข้าที่กว่าจะอบได้ทุกอย่างมันยากมาก แล้วพอมันตกผลึกก็คือตอนที่ผมเนี่ยว่างจากงานละครทั้งหมดแล้ว ตอนนี้มีรอ on air อยู่ สาม เรื่องนะครับรักร้ายสายลับพรหมพยศเมืองแก้ว ไม่ได้ on เลย แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่มีเงินเดือนเนาะอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ไม่มีเงินเดือนครับ แล้วเราก็ยังมีรายจ่ายอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยอาโกไม่ได้ละ ช่วยผมหน่อย
ก็คือ
ก็เลยรีบขุดอันนั้นอะเอาออกมาทำเลย
ที่บ้านก็มีความรู้เรื่องการทำเบเกอรี่อยู่แล้ว
เจ็ดสิบ ปีครับ สมัยก่อนเนี่ยที่บ้านก็ทำเบเกอรี่นะครับส่งอยู่สิงคโปร์อยู่แล้วขนมไหว้พระจันทร์ครับ
อย่างเงี้ยเราเรียกว่าสานต่อธุรกิจเดิมได้เลยไหม
เขาชวนผมให้ทำตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วแต่ผมไม่ทำเพราะว่าเพราะว่า
เราเลือกทางด้าน
คือคือใช้คำว่าเราเรามีงานที่เรารักนะ แล้วมันเหมือนแบบเราเล่นละครมาทั้งชีวิตอ่ะผมเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบสี่ปีนี้สามสิบแปดจะสามสิบเก้าแล้ว แล้วให้ผมไปทำอย่างอื่นผมก็ไม่รู้จะทำอะไรไง คราวนี้มันเหมือนแบบ เราก็ต้องบอกว่าเป็นพ่อค้าขนมปังที่เล่นละครได้นิดหน่อยหมายถึงว่า มันทำในสิ่งที่รักเราก็ยังทำได้อยู่อ่ะ มันก็อาจจะต้องรอโอกาสแล้วก็รอจังหวะให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม หรือถ้ามันไม่เหมือนเดิม เราก็ยังคงต้องหล่อเลี้ยงตัวเองโดยการทำในสิ่งที่เรารัก ก็ยังต้องเล่นละครอยู่ผมก็ยังรับอยู่ครับ แล้วก็เราก็จะต้องมีอาชีพที่มันจับสดหากินได้ทุกวัน
มีรายได้ทุกวัน
มีเงินมีรายได้เพราะว่ารายจ่ายเรามีทุกวัน เราก็เลยมาทำขนมปังนี่แหละครับ
เราควบคุมดูแลการผลิตเองไหมหรือว่ามีส่วน
ใช่ครับใช่ครับโรงงานครับมีเป็นโรงงานเลยครับแล้วก็เราก็คุมเชฟคุมสูตร ก็ทำมาทุกวันก็ทุกคนก็จะได้กินสดใหม่ทุกวันนะครับ
เรียกเรียกว่าเข้าไปสานต่อธุรกิจที่บ้านอย่างนั้นไหมคะพี่หรือว่ายังไง
จะใช้คำว่าสารไม่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าในไลน์ของเขาทำอยู่แล้วมันก็มีอยู่ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่มีขนมไหว้พระจันทร์นะฮะแล้วก็มีโอ้ยมีเยอะแยะไปหมดอลัวมีอะไรแบบ เป็น โอ อี เอ็ม ได้เลยนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าอันเนี้ยเราก็สตาร์ทของตัวเอง คำว่าสตาร์ทของตัวเองหมายถึงว่าผมก็มาในทางของสุขภาพไปเลย แล้วตัวผมเองก็กินด้วยใช่ก็คือต่อยอดแตกลายมาเป็นของเราเองแล้วก็จะกลายเป็นธุรกิจครอบครัวที่ผมเนี่ยสามารถส่งต่อให้กับลูกเราได้
อืมต่อยอดแตกลาย
ภรรยาเราก็ทำได้อะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าตอนนี้อ่าอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักของเรา
หลักเลยครับ หลักแบบ
หลักของการแสดงเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้
ตอนนี้แหละครับ เมียเลี้ยงครับ ผมเป็นคนไม่มีรายได้เลยครับ รายได้ศูนย์บาทนะครับผมผมรายได้ศูนย์บาทมา ตั้งแต่โอ้ก็นานเหมือนกันนะ ผมใช้คำว่านานมากแล้วแล้วก็อยู่ได้เพราะว่าภรรยาเลี้ยงครับ
แต่ว่าเนี่ยละครเราจะออน
คือคือละครจะออนเนี่ยคือถ่ายมาเสร็จหมดแล้ว แล้วเงินก็ใช้หมดแล้วครับเพราะว่าเพราะว่ามันนานแล้ว
อืม
ซึ่งซึ่งมันก็มีค้างอีกน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เรื่องมาฮะ ที่ที่ที่รอออนนะครับซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ แต่แต่ที่แน่นอนก็คือวันนี้เราจะต้องออกมาหาเงินแบบทันที
ด้วยด้วยความที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเครียดไหมพี่
เฮ้ยตอนแรกเครียดนะ คือคือตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะ ทำไงดีวะทำอะไรดีวะ ผมจะพูดคำนี้เสมอ จนภรรยาผมบอกว่าเป็นไงพี่ พี่ไม่ได้พูดคำนี้แล้วนะ เราก็มานิ่งเออจริง เพราะว่าทุกวันนี้ผมตื่นเช้ามา ผมก็ต้องเอาละ ตอบไลน์ ส่งของตอนกลางคืนก็ยืนหั่นขนมปัง ก็คือทำงานกันเป็นทีมมากๆครับตอนนี้ ไม่ได้มีลูกน้องอะไรก็ทำกันเองครับสามีภรรยา ลูกชายก็มาช่วยตัด บับเบิ้ลบ้างอะไรเงี้ยฮะเขาผมก็ฝึกให้เขา ก็งานนี้ก็ดีนะเป็นเรื่องดีเพราะว่าเราเลี้ยงลูกดีผมผมเลี้ยงลูกดี ดีที่สุดที่ผมจะทำให้ได้ เขาก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ พ่อหาเงินยังไง แต่ยี่สิบวันที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้ละ แล้วแล้วเขาไม่ค่อยเรียกร้องอะไรผมละ เพราะจะซื้ออะไรผมบอกปาไม่มีเงินนะ ไม่เอาไม่เป็นไรเอาเงินหนูมา ผมบอกว่าอ้าวเงินหนูหนูก็ต้องหาสิ แล้วนั่นเงินเก็บหนูก็ต้องเก็บสิ ยังไม่ถึงเวลาใช้ผมก็จะบอกเงี้ยเขายังไม่ถึงเวลาใช้ แต่ที่แน่นอนก็คือ ถ้าวันนี้อยากจะกินอะไร มาช่วยป้ายืนขายของผมมีค่าตัวให้ แล้วก็เอาเงินนั้นน่ะคุณจะเก็บก็แล้วแต่คุณ คุณจะใช้ก็แล้วแต่คุณไม่ได้ว่าแต่เป็นการที่เขาทำอะไรแลกเพื่อได้เงินมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกผมก็เริ่มเข้าใจเริ่มไหว้คนเป็น เริ่มแบบ คล่องคล่องมือแต่ก่อนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนาะผมบอกเลยว่าการไหว้คนยาก แต่ว่าพอมาเป็นพ่อค้าแล้วอ่ะเขารู้เลยเขาไหว้เป็น เนี่ยสำคัญก็คือตอนแรกผมก็ยังเครียดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะปลูกฝังลูกยังไงให้ยกมือไหว้ เหมือนเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆอะนะฮะคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็บอกเอ้าไหว้สิ ยกมือไหว้สิทำไมไม่ไหว้นึกออกไหมแต่ว่า
ไม่รู้ว่าทำไม
เด็กไม่รู้ไหว้ทำไมแต่ว่าวันนี้เราก็พยายามจะจะบอกว่าไอ้การยกมือไหว้ขอบคุณสวัสดีครับเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็มันเป็นเสน่ห์ของเมืองไทย แล้วคนไทยเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่ยกมือไหว้ได้สวยที่สุดและมีคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ประเทศอื่นก็ ไม่เหมือนของเรานะฮะ เพราะเราอ่ะมันมีความหมายมันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นรากเหง้าของประเทศเราอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะปลูกฝังให้กับลูกไม่ว่าลูกคุณจะพูดภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเกาหลี หรือจะพูดภาษาอะไรในโลกนี้ถ้าเกิดมามีสายเลือดคนไทยจงปลูกฝังในสิ่งความเป็นไทยก็คือยกมือไหว้สวัสดีขอบคุณแค่นั้นเอง เนี่ยที่ที่อยากจะแบบอยากให้บอกผมก็ อยากจะทำให้ลูกเป็นแบบนี้เพราะในขณะถ้าผมไม่อยู่ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือเอ๊ะเขาจะรอดไหมนะ ลูกจะอยู่ได้ไหมนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราให้อะไรไว้กับเขาติดตัวไว้อะ ผมว่าผมก็ไม่ต้องห่วงละ
รวมถึงธุรกิจนี้ด้วยใช่ไหมครับ
รวมถึงธุรกิจด้วยครับก็ก็สอนให้เขาเป็น แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องส่งต่อธุรกิจนี้ให้กับเขานะครับ เพราะว่าเราให้ได้แต่ความรู้ เราให้ได้แต่ทักษะ แต่การที่จะเป็นตัวเขาเองอ่ะผมไม่บังคับ วันหน้าเขาอยากขายอย่างอื่นก็ได้แต่เขามีทักษะในการขาย เขาจะเป็นอะไรก็ได้
อย่างน้อยก็มีต้นทุนเหมือนที่เรามีที่ตอนแรกเราก็ไม่ได้มองแบบไม่ได้มองเลย
พี่รู้ไหม ต้นทุนของผมจริงๆก็คือ พี่ๆทุกคนรักผม พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนรักผมเพราะเราไม่เคยสร้างเดือดความเดือดร้อนให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เราลำบาก เรามีตั๋วเด็กอะ แล้วตั๋วเด็กของผมก็คือ ช่วยหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผมใช้อยู่แค่สามคำ แล้วผมก็ใช้ความจริงใจว่า สิ่งเนี้ยเราทำอะ ถ้าเราทำให้ใครเดือดร้อนเราไม่ทำ แต่ถ้าทำให้ตัวเองเดือดร้อน ง่ายที่สุดก็ไม่อยากทำครับ
ซึ่งพี่แอมก็ไม่อายที่จะต้องยกมือ
ไม่ไม่อายอายทำไม
แบบขออะไร
ไม่ต้องอายครับ ผมยังขอพูดคำเดิมนะครับและเราจะต้องชัดกับเรื่องความไม่อาย ถ้าคุณไม่ได้ไปปล้นเขา คุณไม่ได้ไปทำให้เขาเดือดร้อน การยกมือไหว้ของคุณนั่นคือเสน่ห์ครับ มันไม่ได้ทำให้คนเกลียดคุณเลยมันจะยิ่งทำให้คนรักคุณมากขึ้นด้วย
มันยากไหมคะตอนช่วงแรก
เพราะ เขินนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ผมโตมากับ ธุรกิจ ค้าขายอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก แต่ผมเนี่ย ดันทำงานในวงการนาน มากๆแต่ไอ้เรื่องไหว้เป็นเรื่องปกติ แต่การที่เริ่มธุรกิจวันแรกอะที่ผมไปนั่ง เฉยๆตั้งแต่สิบโมงอะ พี่เชื่อไหมผมขายได้ อันแรกพี่ว่าผมขายได้กี่โมง ผมเริ่มสิบโมงเช้าครับ
ๆไปสองอะ
หกโมงเย็น แล้วหกโมงเย็นก้อนนี้เป็นก้อนที่ข้างร้านเป็นคนซื้อผม
เพราะว่าเขาจะช่วย
ผมคิดว่าอย่างนั้นพี่หนุ่ยเนาะเขาพี่หนุ่ยเขาเขาขายของอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าเนี่ย พี่หนุ่ยแกแบบอยู่ดีก็ลุกขึ้นมา พูดขึ้นมาเลย อ้ายเออพอดีวันนี้นะฉันแหมถูกรางวัล ไหนขายอะไรอ่ะพูดเสียงดังมาก เพราะไม่มีใคร หยุดดูร้านผมเลยอ่ะเพราะผมก็ไม่ไม่รู้จะขายยังไงงง ของเราดีแต่คนไม่รู้จักว่ามันคืออะไรอ่ะเขาเดินมาไหนขายอะไรอ่ะ อ่ะพี่ซื้ออันหนึ่ง ผมมาซื้อแล้วก็ส่งไปให้เขา เขาเอาของที่เขาซื้อไปแจกทั้งตลาด แล้ว เขาก็ช่วยเราทุกคนก็เอออุดหนุนอุดหนุนวันแรกกับผมอยู่ได้เพราะทุกคนอุดหนุน เพราะรู้เลยว่าไม่มีคนเดินมาซื้อเพราะว่าไม่รู้จะยังไงเพราะไม่เข้าใจว่าผมขายอะไร แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยยี่สิบวันของผมเนี่ย ตอนนี้คนเริ่มเข้าใจแล้ว ว่ามันคืออะไร แล้วก็เริ่มรู้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วประโยชน์ของมันเป็นอย่างไร ที่สำคัญคือมีการซื้อซ้ำ อันนี้ผมก็ก็ชื่นใจ วันแรกที่ได้เงินมารู้ไหมพี่หูน้ำตาผมจะไหลผมดีใจมาก แม้ว่าคนข้างๆซื้อนะแต่ผมก็จับมือกันกับในครอบครัวก็บอกว่า เรามีเงินละ มันมันมันภูมิใจพอๆกับ เราได้โฆษณาตัวแรกอะ ฟิลนั้นเลยผมแบบ คือเหมือนจะร้องไห้อะมันเนี่ยพูดยังรู้สึกเลย เพราะว่าไอตอนที่มันนั่งตั้งแต่สิบโมงถึงหกโมงอะ ผมมองหน้าลูกนี่ผมจะร้องไห้นะ จะรอดไหมวะเนี่ย อย่างนี้เลย
เหมือนชีวิตก็คือเหมือนสตาร์ทไปอีกครั้งเลยไหมพี่ feel นั้นเลย
ใช่ครับ
เราเริ่มสนุกไปกับมันด้วยไหม นอกจากได้เงินแล้ว
โอ้นี่ยังฟังเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ผมจะร้องไห้ไม่ใช่อะไรหรอกคือ คือมันรู้สึกจริงไง
เออเข้าใจ
ตื่นเต้นมากแล้วแบบดีมากอ่ะ
ตอนตอนแรกที่ที่ได้จับเงิน feel นั้นคือมันประมาณไหนพี่ตอนที่แบบเราขายออกอะไรอย่างเงี้ย
มันคือสั่น
คือมันคือมันดีใจไง
อ่า
ชื่นใจมาก
moment นั้นลูกก็ได้เห็น
ๆใช่
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกประสบการณ์ที่ดีให้ลูกด้วยเนาะ
ก็ก็จริงๆครับ อ้าวไปดราม่าทางนั้นงงเลย
และ
คือไม่ใช่มัน
และ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะนอกจากขายหน้าร้านแล้ว
คือวันนี้ครับ ผม
มีช่องทาง
ผมสู้นะ
อืมอืม
อ่า
ผมสู้
ออนไลน์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมขายออนไลน์ครับ ก็ก็เข้าไปที่ ไลน์ แอดได้เลย at w h i b e เข้ามา ไม่มีแอดมินหรอกครับ ผมตอบเอง
ตอนตอนนี้ภรรยาเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่
เขาเป็นกำลังใจให้เรา มากๆด้วยใช่ไหม
ใช่
เขาว่ายังไงเขาเขาว่ายังไงบ้างวันแรกที่แบบที่มัน moment ที่เราขายของแล้วจับมือกันเฮ้ยเราขายได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พี่อะยี่
ก็อยากให้ถ่ายทอดให้คนอื่นได้
ให้เขารู้ว่าเออจริงๆแล้วมันมันไม่ได้
ได้ได้เออมันเป็นยัง
มันดีใจเนอะ มันดีใจอะ
นักข่าวร้องไห้ตามแล้วอย่าร้องอย่าร้อง เออนักข่าวร้องไห้ตามแล้วแก
คือ พี่ผมดีใจจริง
แล้วทุกวันนี้ก็คือก็มีคนซับ support
ๆใช่
มากขึ้นมากขึ้นเหมือนมันก็คือเป็นการเริ่มต้นที่ดีจาก
ใช่
ไปต่อไปต่อ
ในวันที่มันยากอะเนาะ
คือ
เหมือนเราอึดอัดไหมเรามีอะไรอยากพูดไหมเออเรามีอะไรอยากพูดไหม
เออ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย สิบวันแรก เป็นคนที่ เขารักผม แล้วก็มั่นใจในตัวผม ว่าผมจะทำได้ แล้วแล้วผมก็แบบผมตั้งใจจริงๆ ผมขอบคุณอีกไม่รู้จะอีกกี่รอบ ขอบคุณคนที่รักผม เขามาซื้อเขาไม่รู้หรอกว่าของผมเป็นยังไงอะแต่เขาอยากอุดหนุนผม
เหมือนเราก็ พี่พูดอะไรได้ค่ะ
คือแบบ เขาอยากอุดหนุนผมจริงๆอ่ะ ผมก็ จะบอกว่าของเราแบบดีจริงๆผมส่งตรวจโภชนาการผมทำถูกต้อง ผมไม่โกหกลูกค้าเลย เพราะฉะนั้นแบบ อยากอยากให้ลองกิน
เหมือน
ไป
เหมือนพี่แอมเองก็เป็นแบบอย่างให้กับคนแบบสู้ชีวิตไม่อายทำกินก่อนหน้านี้ก็คือขับแกร็บวันนี้ก็คือพอมันทุกอย่างมันมัน fail เราก็มาเริ่มอาชีพใหม่โดยการขายขนมอะไรอย่างเงี้ย
คือ ของผมอะนะ ผมไม่พะวงอะไรเลย ผมกลัวอย่างเดียวไงผมกลัวลูกกับเมียลำบาก แล้วเราเป็นเสาหลักอะ ผมมันอ่อนไหวนะ แต่พอมันเริ่มจะหายใจคล่องดีขึ้นอะ ผมเต็มที่ไง เหนื่อยไหมอ่ะผมไม่ต้องพูดถึงเลย หายเหนื่อยแบบเป็นปลิดทิ้ง แต่วันนี้ผมแบบขอบคุณขอบคุณอีกรอบนึงครับขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนผมจริงๆขอบคุณมากๆที่แบบ ให้กำลังใจผมพี่รู้ไหมมีคนขับรถมาหาผมอะ แค่มา จับมือผมแล้วก็บอกว่า สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้ พี่ติดตามผลงานเราตลอดนะ เขาก็ลำบาก ผมบอกไม่ต้องอุดหนุนผม แค่มาถ่ายรูปกับผมก็ได้ ไม่ต้องอุดหนุนก็ได้ ทุกคนลำบากเหมือนกันเนี่ยเราก็แบบ ผ่านไปได้อะมัน มันฟูนะครับมันรู้สึกดีจริงๆแต่ว่า วันนี้ผมอ่อนแอมากเลยนะ เปี้ยเลย จริงๆ ครับ
อยากอยากให้พี่แอมแชร์มุมมองนิดนึงเหมือน คือก็น่าจะมีผู้ชายที่แบบว่าเคยเป็นเสาหลักแล้วก็อาจจะล้มหรือว่าอาจจะแบบมีช่วงที่ยากแบบพี่แอมอย่างเงี้ยคือเรามีกำลังใจแล้วลุกขึ้นมายังไงเผื่อเขาจะได้แบบมีมุมมองที่แบบทำให้แบบมีกำลังใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวครับ ครอบครัวเลย คนที่จะช่วยคุณได้คนเดียวในชีวิต คือตัวคุณเอง ตัวคุณเท่านั้น ทุกคน ที่กำลังท้อแท้ ทุกคนที่กำลังหมดหวัง คุณดูผมไว้ ผู้ชายร้องไห้ได้ ผมเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าแบบอยากเห็นน้ำตาผมให้ไปดูในละครเนาะ น้ำตาของผมวันนี้มันไม่ได้เป็นน้ำตาแห่งความเศร้าเสียใจ แต่ผมดีใจแล้วผมขอบคุณผมไม่รู้จะขอบคุณยังไง คนที่รักผมทั้งหมดคนที่เอ็นดูผม เขาพยายามช่วยผมทุกวิถีทางจริงๆวันนี้ผมต้องบอกให้ทุกคนนะครับ จงยึดมั่น จงเชื่อในความดีที่คุณเคยทำไว้ เพราะถ้าคุณไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน คุณไม่มีวันตกต่ำเพราะจะมีแต่วันมีแต่คนช่วยคุณ มันจะมีแต่คน support มีแต่คนให้กำลังใจคุณ แล้ววันเนี้ย ผมทำงานวงการมาตั้งแต่อายุสิบสี่จนถึงสามสิบแปด ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีคนรักผมเยอะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
เอาฝาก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 ขนมปังก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องละครเนาะ
ขอบคุณครับ
ฝากขนมปังอีกทีว่าสามารถซื้อได้ช่องทางไหนยังไงอะไรบ้าง
ผม ขายออนไลน์ครับ ไม่มีหน้าร้านนะครับ เพราะว่า พอดี เซ็นทรัลพระรามเก้าเกิดแผ่นดินไหววันนั้นหลังจากนั้นก็ไม่ได้ขายเนาะ วันนั้นใจแป้วเลย ผมคิดว่าเฮ้ยแล้วแล้วพรุ่งนี้เราจะเอาเงินจากไหนนะอะไรเงี้ย
กำลังจะขายดีเลยเชียว
ก็เข้าไปอุดหนุนได้นะครับ ลองมาสอบถามได้เข้าไปที่ ไลน์ แอดนะครับ at ดับเบิลยู เอช ไอ บี อี ครับ ไว้ บี ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมจะ ทำแต่ของดีๆ ให้ทุกคนได้รับประทานครับ แล้วก็ มันมีอีกหลายอย่าง ที่ผมมารอจะเอาออกมา แต่ว่าอันนี้ผมทำอย่างเดียวก่อน เพราะว่า ผมพูดถึงเรื่องของการเก็บรักษาอะไรเงี้ยมันต้องลงทุนอีกเยอะ ผมก็แบบไม่อยาก ไม่อยากจะไอเนี้ยก็เอาให้มันเก่งอย่างเดียว แล้วก็ดีที่สุด ผมก็ทำดีที่สุด เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ถามเรื่องละครต่อนะคะ แล้วกับช่องเจ็ดเป็นยังไงบ้าง
ยังยังอยู่ครับ ผม
แล้ว
ผมยังอยู่ช่องเจ็ดครับเอ่อเซ็นสัญญายังยังมีสัญญาอยู่กับเขาสองปีครับ อะไรนะครับเพิ่งเพิ่งเซ็นครับ เพิ่งเซ็นครับเพิ่งเซ็นอีกสองปีครับ
แล้วงานต่างๆนี่คือเขาจะเข้าอะไรอย่างเพราะว่ามันถ่ายจบไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ออน
ใช่ครับ คือตอนนี้ผมก็เข้าใจนะครับว่าดาราทุกคนน่ะ เอาเอาไม่ต้องถึงกับดาราหรอกครับ ทีมงานด้วย รวมถึงพี่ๆนักข่าวเองด้วยนะครับ ก็ก็ทุกอย่างมีการปรับตัวหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย การปรับตัวของหลาย ๆ อาชีพ ผมคิดว่ามันก็จะต้องหาหนทางหาเวของตัวเองว่ามันมันจะไปยังไง ก็ก็คิดว่า เป็นกำลังใจให้กันและกันดีกว่าเนาะ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมลำบากคนเดียว มันมีหลายคนที่เขาลำบากมากกว่าผมอีกเยอะไปหมด วันนี้ผมก็ถือว่า ผมสู้ ทุกคนที่กำลังลำบากสู้นะครับ มีพี่ๆไรเดอร์อ่ะเจอผม หิ้วหม้อมาเขายังบอกเลยอ้าวพี่แอมไม่เล่นละครอีกแล้วเหรอครับ บอกยังเล่นอยู่ครับ แต่ว่าผมก็ต้องหารายได้เพื่อให้ครอบครัวได้แบบ ต้องใช้อ่ะ ผมต้องใช้
งั้นพี่ก็ยังแบบขับ
ไม่ได้ขับก็ไม่ได้ขับหมายถึงว่าพี่ๆไรเดอร์เขาเจอเราเพราะเราอยู่ในห้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้วันนี้ครับเดี๋ยววันนี้ตอนเย็น ผมน่าจะไปที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ เนี่ยก็ก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติมีใครแบบ อยากไปเจอผมนะครับก็ไปไปได้ฮะเดอะมอลล์บางกะปิตอนเย็นนะครับผมจะไปสไลด์ขนมปังขายที่นั่นครับ ครับ
แต่เราก็คือเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างสวนกระแสเหมือนกันว่าตอนก่อนหน้านี้คือก็จะเป็นอิสระกันเยอะ แต่ว่าเราเลือกที่จะเซ็นสัญญาตอนนั้นมันตัดสินใจอะไรยังไงบ้างคะพี่เล่าให้ฟัง
คือเอาจริงๆนะพี่ผม ผมมีได้ทุกวันนี้ ก็เพราะว่า ช่องเจ็ด ด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับของผมจริงๆที่เป็นแฟนคลับตัวยงเลยอ่ะ ก็เป็น เอฟ ซี จากช่องเจ็ด แล้วแล้วก็คุณแม่พี่ป้าน้าอาทุกวันนี้ที่ที่อุ่นหนุนผมอ่ะก็คือเป็นคนที่เห็นผมมาตั้งแต่เด็กๆเขาก็ให้กำลังใจผม แล้วก็มีแต่คนก็ยังอยากให้เราอยู่ช่องเจ็ด ผมก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับผมเกิดมาก็เรียนโรงเรียนของช่องเจ็ด ตั้งแต่เกิดคือมันมันบังเอิญผมเป็นคนแถวนั้นผมเด็กสะพานควาย ผมก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นครับ
แต่มันไม่ได้แปลว่าถ้าเราไม่เซ็นต่อแล้วเราจะ
มันมันก็เลยผูกพัน ก็ไม่ได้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 หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าเราไม่เซ็นต่อแล้วจะยังไงใช่ไหม
จะดูเป็นคนแบบ
กตัญอกตัญญูเหมือนที่เข้มเจอ
กตัญญูอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมว่าไม่นะสำหรับผมจริงๆแล้วเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนต้องอยู่รอดอ่ะ
อืม
คือ ถ้าน้องเขากำลังต้องออกไปเพื่อจะต้องเลี้ยงดูครอบครัว มันไม่ผิดหรอก เราก็ต้องไปที่ที่ทุกคนสามารถ support เราได้เลี้ยงเราได้หาเงินให้ครอบครัวเราได้เพราะเราไม่ได้เกิดมาตัวคนเดียวนะ อย่างน้องๆที่ออกไปเขาก็มีครอบครัวที่ต้องดูแล ส่วนเราอ่ะเราก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลแล้วก็ทำหน้าที่ของเราก็ในใน side way ที่มันไม่ใช่เป็นอาชีพหลักอ่ะ เราก็ต้องดูว่าอะไรเป็นหลัก แต่เอาจริง ผมเซ็นอยู่ช่องเจ็ด อย่างน้อยเวลาผมเข้าโรงพยาบาลนะ ผมก็ยังมีประกัน
อืม
เนี่ยเขาก็ดูแลผม เขาก็ยังดูแลผมครับ
แต่เราไม่ได้มองว่าการไปเป็นอิสระแล้วมันมีโอกาสมีงานมีอื่นมากกว่า
สำหรับผมนะ ช่องเจ็ดเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ หนังแพลตฟอร์มหรือ Netflix หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ก็ติดต่อได้นะครับมันมันมันก็ติดต่อได้ผมก็ไปเล่นได้ ก็แค่ขออนุญาตทำเรื่องขออนุญาตก็ก็เล่นได้ปกติ ไม่ไม่ได้แบบบล็อกแต่ว่าหมายถึงว่าพอคนเข้าใจว่าเฮ้ยเราเซ็นสัญญาช่องเจ็ดเราไปเล่นที่อื่นไม่ได้เหรอ ก็ก็ติดต่อมาได้ครับผมก็พร้อมอยู่แล้ว
ได้ได้อย่างงานออนไลน์ต่างๆอย่างนี้ที่ดาราเขารับอะค่ะคือเราก็สามารถทำได้รับได้
ได้เลย อย่างไลฟ์สดอะไรมันได้ได้ทุกอย่างคือที่ผมทำอยู่เนี่ยก็ก็ไม่ได้ผิดสัญญาอะไรครับก็ก็เขาก็เปิด open ครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเจ็ดก็กำลังพยายามปรับอะไรใหม่ๆโฉมหน้าของช่องเจ็ดก็กำลังเปลี่ยนไปนะครับกำลังต้องรอชมนะครับเพราะว่าตอนนี้มีรายการใหม่ๆมาเพียบเลย แล้วก็เป็นผู้จัดใหม่ๆ แล้วก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆที่เข้ามาแล้วผมก็เชื่อว่าก็น่าจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ มากขึ้นครับ
ก็ถือว่าทิศทางไปในทิศทางที่ดี โอเค
ก็ก็โอเคไปในทางที่ดีครับดีครับดี
แอมคะขอย้อนถามไปถึงตอนที่บวชให้
ครับครับ
อ่อมนิดนึงเป็นยังไงบ้างคือยังไม่ได้มีใครไปถามเรื่องนี้เลยเนอะคือตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจ
อืมอืม
บวชเหมือนเราจะเป็นเพื่อนคนเดียวด้วยไหม
คืออย่างนี้ครับ วันนั้นอะ ที่ที่ผมบวชอะนะ ก็คือผมถาม ผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ถามคุณแม่
อ่ะ
คือคือคือผมเคยบอกคุณแม่ว่าผมจะไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะ
อ่า
แต่อันนี้อันนี้มันคือผ่านมานานมากผมผมขออนุญาตพูด ผมก็แค่เห็นว่าในครอบครัวเขาไม่มีผู้ชาย ผมแค่นี้เลยแล้วแล้วแล้วในวันที่เราต้องการน่ะอ๋อมเขาก็อยู่กับผม เนาะผมคงไม่ต้องพูดเยอะ
ค่ะค่ะ
ผมก็ทำให้เพื่อนได้ครั้งสุดท้ายผมทำได้ดีที่สุด แล้วผมไม่รู้จะทำอะไรให้ ผมก็คงไม่มีเงินให้ซองเขาเยอะแยะนึกออกไหม ผมก็ให้ได้เท่าที่ผมให้ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะให้ได้เรา offer สิ่งที่เราดีที่สุดเพราะเราไม่รู้จะเอาอะไรให้
เหมือนมี feedback กลับมาว่าเฮ้ยแบบแอมแบบเป็นเพื่อนที่แบบว่าสุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบบวชเพื่อให้ออก
คือ คือถ้าถ้าอย่างที่บอกอะครับ คนเราอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้ร่ำรวยจน แจกเงินได้อะ มันก็ต้องหาในสิ่งที่เราสามารถจะให้ใครได้ และเรา เราให้เงินทองไม่ได้ เราก็ให้ร่างกายได้หมายถึงร่างกายเราก็มอบให้ใจให้ได้ ถ้าในความเชื่อว่า คนไม่อยู่แล้วจะเป็นบันไดเพื่อจะขึ้นสวรรค์ เราก็พร้อมจะเป็นบันไดให้เพื่อนได้มันไม่ได้เสียเงินน่ะ ผมบวชผมก็ไม่ได้เอาเงินไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรเลยทุกอย่างคือ เราทำด้วยใจแล้วก็มอบให้แล้วก็จบ เนี่ยแป๊บเดียวผมยาวแล้วครับวันเวลาก็ผ่านไปเร็วมากๆนะครับ
ก็คือเราไม่รู้สึกเสียดายที่แบบว่าวันนั้นเราต้องโกนผม
ไม่ไม่เสียดายเลยไม่ไม่เสียดายเลย แม้กระทั่งวันที่ผมไปเมียยังไม่รู้เลยว่าผมจะบวช
อ่ะจำได้วันนั้นที่ไปคือเราไปแต่เช้าเราไม่บอกใครเลย
ใช่ครับไม่บอก หมายถึงว่าไอ้คืนที่ผมไปงานศพภรรยายังไม่รู้เลยผมกลับมาบอกที่บ้านที่หลังว่าเออมาม่าเดี๋ยวเขาบวชนะ มาม่าก็เออดีละ
เราเป็นยังไงบ้างคือเราสบายใจ
สบายใจผมผม
ดีมากเลย
คือ การจะบวชนะครับ ถ้าไม่ได้บวชด้วยใจ ไม่มีประโยชน์ คุณจะบวชแค่หนึ่งนาที นี่ก็มหาศาลแล้ว แต่ถ้าคุณจะอยู่นานๆแล้ว แล้ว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 ก็ไม่ได้ปฏิบัติอ่ะ ก็เสียเวลาผมว่าก็ไปทำอย่างอื่นเถอะ แต่แต่แต่ถ้าสมมติว่าเรา เข้าไปอ่ะของผมบวชวันเดียวเนาะ แต่ใจผมนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมขออนุญาตทำให้อ่ะ มันมันก็มันก็ล้านเปอร์เซ็นต์ผมผมก็มั่นใจว่าล้านเปอร์เซ็นต์แล้วผมก็ไม่ได้ให้ใครผมให้เขาคนเดียว
อ๋อม
ตั้งใจให้เขาคนเดียวเลยอ๋อมคนเดียว
อ๋อมมั่นใจว่าเขาไม่พูดว่า
ขอบคุณเขามาหา
ผมเจอผมเคยเจอครั้งเดียวครับหลังจากครบทำบุญร้อยวันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ก็นอนก่อนก่อนวันครบทำบุญร้อยวัน ผมก็นอนนะแล้วในในฝันผมก็เจอ อ้าว ขอโทษนะผมว่าเฮ้ยมีแต่คนคิดถึงมึงนะ
หมายถึงเราพูดกับเขา
เออ ผมพูดกับเขา
อ๋อ
ก็เดินเหมือนแบบเขานั่งกินข้าวกันอยู่แล้วก็เดินเข้ามาก็บอกเฮ้ย ใครเจอหน้ามึงอ่ะเอ้ยใครเจอหน้าเราเนี่ย ขอโทษนะผมเป็นพูดกูมึง
อ่าได้ได้ได้
ไม่เป็นไร
ใครใครเจอหน้ามึงอ่ะ
ได้เลยได้เลย
เอ้ยใครเจอหน้ากูเนี่ยก็ก็พูดถึงมึงทุกคนเลยเออทุกคนเขารักมึงนะอ๋อม แค่เนี้ย เขาก็เออยิ้มแล้วก็นั่งกินข้าวกันบรรยากาศในฝันคือนั่งกินข้าวปกติไม่ได้มีอะไรครับ
ทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยก็หลายเดือนแล้วเนอะคือแบบได้แบบ
หลายเดือนแล้วครับ
เออแบบภรรยาเขาหรือว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มแบบ รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังกับการ
ก็ก็ไม่ไม่ผมไม่ได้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 ยุ่งเรื่องครอบครัวเขาเลยอันนี้นี่ผมผมชัดเจนก็คือเราทำให้เขาส่วนครอบครัวเขาจะยังไงผมไม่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 ก้าวล่วงแต่ก็ยังมีติดต่อกับคุณอาคุณอาของคุณอ๋อมเนี่ยเนี่ยเพิ่งคุยกันก่อนมาเนี่ยเขาเพิ่งไลน์หากันเมื่อเช้าเขาก็เขาก็ยังให้กำลังใจผมเลย แอมสู้ๆนะลูก แบบเออเห็นเห็นละเห็นข่าวละว่าแบบ ออกไปขายขนมปังอะไรเงี้ยเขาบอกเออสู้นะลูก พ่อเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยผมเรียกเขาคุณอาก็คือ พี่ชายของแม่ นะผมผมก็ไลน์คุยกันอะไรเงี้ยครับ
เป็นเรื่องนี้ก็เพื่อนก็อยู่ในความทรงจำ
คนเราตายจากบนโลกมีแค่สองทาง ตายจากบนโลกกับตายจากความคิด ถ้าเราไม่มีคนคิดถึงเราคือตายไปจริงๆนี่เราไม่ได้เรายังไม่ตายหรอกเรายังอยู่เรายังอยู่กันเหมือนเดิม
ทุกวันครบรอบทุกวันเกิดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแอมก็โพสต์ถึงออมเนาะ
คือคือก็ก็ไม่ได้ลงไม่ได้ลงอะไรเลยนะผมผมไม่ได้ลงอะไรเลยเพราะว่า รูปจริงๆผมยังไม่ลงเลย
เคยไปกดไลค์แบบ
ใช่ผมไปกดไลค์ดาเลียตลอด
ใช่ไหมเออเพราะว่าเพจ
นะเขาเขาลงผมผมก็เห็นแหละ และนี่และเนี่ยแหละก็คือแบบความรักไง แล้วก็เป็นความรักที่ ใครก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะเขารักกันสองคนถูกไหม เหมือนผมอะ ความรักของครอบครัวของผม ก็ไม่มีใครเข้าใจผมหรอกว่า เฮ้ย มันเลเวลไหนอะมันเลเวลไหนจนถึงแบบ ร้องไห้มันเลเวลไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันปกติผมผมเล่นละครก็คือ เห็นน้ำตาผมได้ในละครเท่านั้นอะอันนี้ครั้งแรกคือจริงๆผมแบบ มันมันทนไม่ไหวเองแบบ พูดแล้วมันดีใจมากมันก็แบบ ครับมันตื้นตันครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
จบ